โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน ปอปลาตากลม
โอ้โห น้ำอะไรอ่ะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ เด็กๆรู้ไหม อะไรอยู่ในชาม
นมวัวค่ะ น้ำเต้าหู้ค่ะ
ถ้าไม่รู้ ปอปลาจะใบ้ให้ว่าน้ำที่อยู่ในนั้นทำมาจากมะพร้าว
น้ำกะทิค่ะ
เอ๊ะ แล้วเราเอาน้ำกะทิไปทำอะไรได้บ้างนะ
ขนมจีนน้ำยาค่ะ บัวลอยค่ะ แกงเขียวหวานค่ะ ไอศครีมอร่อยค่ะ
งั้นเรามาคั้นกะทิกันดีไหมเด็กๆ
ดีค่ะ
เริ่มจากหามะพร้าวแก่มาผ่าครึ่ง แล้วก็ขูด ขูด ขูด แบบนี้ ได้เนื้อมะพร้าวขูดแล้ว ใส่น้ำอุ่นลงในเนื้อมะพร้าวให้พอชุ่มแล้วก็คั้น คั้น คั้น แล้วก็กรอง กรอง กรอง เด็กๆอยากจะรู้ไหมขนมที่แสนอร่อย ส่วนประกอบหนึ่งในนั้น คือกะทิหวานมัน ขูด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 คั้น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 กรองกรองกันให้ดี ขูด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 คั้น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 กรองกรองกันให้ดี กว่าจะได้กะทิมา ใส่ขนมให้หวานมัน ขูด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 คั้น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 กรองกรองกันให้ดีเด็กๆอยากจะรู้ไหมขนมที่แสนอร่อย ส่วนประกอบหนึ่งในนั้น คือกะทิหวานมัน ขูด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 คั้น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 กรองกรองกันให้ดี ขูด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 คั้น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 กรองกรองกันให้ดี กว่าจะได้กะทิมา ใส่ขนมให้หวานมัน ขูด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 คั้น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 กรองกรองกันให้ดี
เสร็จแล้วน้ำกะทิของพวกเรา
ปอปลาอยากรู้จังว่ารสชาติเป็นยังไงนะ
หวานค่ะ มันค่ะ หอมค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
กว่าจะมาเป็นอาหาร เป็นขนมหอมหวาน ต้นไม้ก็ทำหน้าที่ออกดอกออกผล คนก็ทำหน้าที่นำมะพร้าวมาคั้นกะทิ มาปรุงเป็นอาหารอร่อยอร่อย อาหารจากมะพร้าว จึงเป็นผลมาจากความร่วมมือของคนและต้นไม้ มีกะทิ เพราะมีมะพร้าว มีลูกมะพร้าว เพราะมีต้นไม้ ทุกสิ่งจากกะทิก็อร่อยได้ ง่ายนิดเดียว
ป.ปลาตากลม